เจนนี่ภาระหน้าที่เยอะมาก
อืม
จนบางครั้งเนี่ยรู้สึกว่าทำหน้าที่ได้น้อยเกินไปเพราะว่าพี่ถ้าน้องยังรอแค่หนูอะน้องก็ไม่โตแน่นอนอะหนูมั่นใจเลย
เออ
ถึงเวลาแล้วที่เขาต้องโตด้วยตัวเองแต่ว่ายัง support เหมือนเดิมนะได้หมดถ้าสดชื่นอะอยากให้ลิลลี่ทำต่อให้หน่อยเป็นเจ้าของค่ายไปเลยมีพี่อยู่ข้างหลังอย่าไปกลัว
อ๋อ
เขาก็นอยๆตรงที่ว่าเรามีเวลาน้อยลง
เออ
ติดตัวติดกันมาตั้งแต่คลอด
เออ
ใช่นางจะร้องไห้ตลอดเวลาคุยเรื่องแบบนี้ ค่ะ เป็นอิสระเพราะว่าเจนนี่ภาระหน้าที่เยอะมาก
อืม
จนบางครั้งเนี่ยรู้สึกว่าทำหน้าที่ได้น้อยเกินไป
อืม
แล้วบางทีถ้าลิลลี่รอแค่เจนนี่ confirm ว่าเพลงต้องออกเดือนนี้นะลิลลี่ต้องทำงานในเดือนนี้เดือนนี้น้องก็จะไม่โต เรารู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่เขาต้องโตด้วยตัวเองแต่ว่ายัง
อืม
support เหมือนเดิมนะเพลงนี้ดีไหมแต่งเพลงให้หน่อยถ่าย MV ที่ไหนดีได้แต่ว่าให้ลิลลี่เป็นคนตัดสินใจทุกอย่างแล้วก็ให้รับงานเดี่ยวให้เยอะขึ้นเพราะว่าเจนนี่พูดกับแม่กับน้องแล้วว่าอยากมีครอบครัวจริงๆอ่ะอยากมีลูกเพิ่มแบบถ้าเกิดท้องรอบนี้ยิวคงไม่ให้ไปคอนเสิร์ตเพราะว่ากลัวจะเกิดเหตุเหมือนคนที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าอืม อันนี้คือให้น้องลิลลี่เป็นอิสระเองเลยหรือน้องเปิดค่ายเองหรือยังไง
ใช่ แล้วก็บอกว่าเนี่ยได้หมดถ้าสดชื่นอ่ะอยากให้ลิลลี่ทำต่อให้หน่อยเป็นเจ้าของค่ายไปเลยมีพี่อยู่ข้างหลังอย่าไปกลัวเพราะว่าพี่ถ้าน้องยังรอแค่หนูอ่ะน้องก็ไม่โตแน่นอนอ่ะหนูมั่นใจเลยใช่ค่ะ
อ๋อ เออ
เขาโอเคกับการได้เป็น ศิลปินอิสระเพราะเขาก็อยากลองอยากทำแต่ว่าเขาก็นอยๆตรงที่ว่าเรามีเวลาน้อยลง
เออ
ติดตัวติดกันมาตั้งแต่คลอด
เออเออ
จนมาถึงเรามีสามีแล้วเราแยกบ้านเขาก็ยังไม่ได้
เออ
move on จากการน้อยใจอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ให้เวลากับเขาไปเรื่อยๆค่ะ
โอ้แต่น้องน้อยใจเรามาปีเหมือนกันนะ
แล้วก็ ใช่นางจะร้องไห้ตลอดเวลาคุยเรื่องแบบนี้แต่ว่าเจนนี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรขอถ่ายคลิปหน่อยรอลิลลี่มีบ้างนะ
เออ เออ <laughs> เดี๋ยวพี่จะมาเปิดหลักฐานดูให้ดูเออ
ให้ย้อนกลับไปดู ใช่ค่ะเด็กด้วยแหละเขาก็ติดพี่ติดอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
น้อยใจน้อยใจค่ะเขาพูดทุกวันว่ามาอยู่ใต้เถอะสร้างค่ายไว้ทำไมไม่มาอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูก็บอกว่าคือพี่อยากซื้อสภาพแวดล้อมให้ยูจินจริงๆไม่ว่าจะเรื่องของสังคมการเรียนหรือว่าเหมือนงานของพี่ที่ต้องถ่ายรายการทีวีอ่ะคือหนูไม่นั่งเครื่องถ้าพี่อยู่ใต้พี่ก็ต้องขี่รถไปกลับทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยมันไม่ได้ค่ะ
อันนี้คือเรายกค่ายให้น้องไปเลยไหม
ก็ยกให้ดูแลค่ะแต่ก็ไม่ทั้งหมดนะคะก็ยังมี support อยู่
เราก็ยังชื่อว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นอยู่เหมือนเดิม
ยังชื่อเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ
แต่น้องก็คือ
ลิลลี่ก็ยังใช้นามสกุลได้หมดถ้าสดชื่นค่ะเพราะว่าเขาก็จะขึ้นเป็นเจ้าของค่ายได้หมดถ้าสดชื่นละ
อ๋อก็คือน้องนะให้น้องบริหารเองไปเลย
น้องบริหารพี่ support อยู่ข้างหลังดีกว่า
อ่า
ค่ะ